สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมวันนี้อยู่กับทินกร ชาแนลครับผมสวัสดี FC บัสสุภูสุคนครับผม FC ที่อยู่ทางไกลทางไกลครับผมอยู่ ในไทยอยู่ต่างประเทศนะครับผมสวัสดีสุภูสุคนนะครับผมวันนี้นะครับผม ทินกร ชาแนลจะได้เดินทางเข้าบ้านพักพี่น้องครับผม เตรียมตัวไปซ้อมนะครับผมซ้อมวันนี้แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับผมซ้อม2 มื้อวันที่12เราก็เล่นนะครับผม12นะครับผมเรามีนัดกันครับผมในดิตะไลฟ์กลุ่มปิดครั้งที่12นะครับผมพร้อมด้วยเป็นงานวันเกิดของบอสบิ๊กนะครับผม จะมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะครับผมสำหรับทีมงาน เฮานะครับผมส่งมาความสุขให้พี่น้องที่ซื้อบัตรจองตั๋ว100 บาทนะครับผม ที่มารับชมทีมงานของพวกเรานะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมทินกร ชาแนลครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมให้กำลังแรงใจครับผมในช่วงยุคโควิดนะครับผม และที่บ่ลืมบ่ได้ครับผมฝากน้ำแน่น้ำปลาร้าต้มสุกทินกรแสงทองครับผมฝากพี่น้องนะครับผมขวดละ35 3ขวด100 บาทค่าส่ง50 บาทนะครับผมตอนนี้ มีออเดอร์มาประมาณ 5-6 เจ้านะครับผมเดี๋ยววันจันทร์จะส่งให้เขาเมื่อนี้เขาไปล้ำเราวันที่12ครับล้ำเสีย13กับพระกลับบ้านนะครับผมเราก็จะรับปลาร้าเข้ามานะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้วันจันทร์ทุกท่านนะครับผมวันจันทร์ที่14ส่งให้ทุกท่านเลยที่โอนเงินมาแล้วนะครับผม6ขวด7ขวด8ขวด10ขวด12ขวด15ขวดครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้เด้อพี่น้องครับผมวันที่14นะครับผมฝากน้ำปลาร้าต้มสุกทินกรแสงทองน้ำเด้อพี่น้องครับ นะยุคโควิดครับผมต้องปักกัดตินทีพี่น้องครับผมช่วงนี้นะครับผม ค่าใช้จ่ายกันหลายๆอย่างงวดรถงวดลาค่าน้ำค่าไฟพี่น้องจิปาถะเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ อยู่ในน้ำแน่ก็คือไลฟ์สดพี่น้องไปไลฟ์สดนะครับผมกลุ่มปิด2 อาทิตย์1 ครั้งนะครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจครับผมสำหรับน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับอ่ะตอนนี้เขาจะได้เดินทางได้พี่น้องครับผมจะเก็บบรรยากาศจนว่าฮอดบ้านพักพุ่นละพี่น้องนะผมว่าจะ จังไหนไปจังไหนแน่ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพักนะครับผมพี่น้องครับ มาถึงแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับผมสำหรับ <laughs> ถึงบ้านพักเขาแล้วผม เมื่อยแอแหล่ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะครับผมถึงบ่ายโมงครึ่งพี่น้องนะครับ ของลงรถไปนี่พี่น้องเอ้ย ฝนก็จิตกคือฝนจิตกเลยพี่น้องบรรยากาศนะครับผมที่บ้านพักบรรยากาศคือสิบ่ฮ้อนดอกบ่เนี่ยที่นอนเว้นมวนอยู่ดอก <coughs> ตอนนี้แนมเห็นตั้งแต่ ระดาโซฮอต ทัศนีนะครับผมกินข้าวอยู่ มาท่านเห็นไผเลยโอ้แม่ต้อยมาแล้วพี่น้องแม่ต้อยแม่ต้อย แม่ต้อยแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นะครับ แม่ต้อยสวัสดีครับ
ดีค่ะ อ๋อมันก็มาหอดว่ะ พอดีย่างมาว่าสิย่างเขาว่าในครัว เป็นรถ
แม่ต้อยโอ้ยวันแม่ต้อยมาหับดีใจเบิด
โอ้จันนะครับก็ได้สนะค่ะ ใช่ล่ะให้ขา ย่างเอาเปียงใส่ขาย่าง
ย่างได้อยู่แต่ว่า ท่านอยากลงน้ำหนักหลายเพิ่นว่าให้นั่นลงน้ำหนักเดี๋ยวรอไปวันที่
โอ้ยต้องใส่ไงก็เลยอยู่นั่งขี่มอไซค์มามือคืน
นี่หยัง
ไม่ยุ่ย
อยู่ใส่
ขี่มอไซค์มานี่
บ่ มวยแอร์แล่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ที่รถสาวเดียวเลย ไม่ได้จอดให้ตั้งหมอกจอดเติมน้ำมันเที่ยวเดียว จอดเติมน้ำมันครั้งเดียวนะครับผม อยู่ลงเบื้องบรรยากาศลงไม่ต่อยมั้งครับคุณ <laughs> เอาของลงให้ได้เด้อ แม่ต้อยเหมือนเดิมนะครับผม
จ้า
โทรอันสั่งหน่อยไหมเนี่ย
เข้าไปเก็บเห็ดเห็ดปวกออก
แม่ต้อย โอ้ไปเก็บเห็ดบ่
เห็ดปวกออกที่ยโสเขาไปเก็บเห็ดที่เดียว
โอ้เห็ดปวกออก
แม่น
มาหอดแล้วพี่น้อง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอยู่กับช่องฮานิชาแนลนะคะทุกคน
บ่แม่นชื่อสองดีบ่แม่นเด้บางหันแล้วบอกว่าหันหน้ามาแอบอันใส่กล่องนะนึกว่าเราสิถ่ายรูปนะ
ลงรถมาก็เห็นทีมงานนี่กินข้าวพี่น้อง
กินข้าว
เอิ้นกินข้าวยังดีแต่ว่ามึงกับเขาเพิ่น
เบิร์ดแล้วจ้าเบิร์ดแล้ว
ข้าวหมด
เขากับเบิร์ดนักกินกับเบิร์ด
เขาก็บ่ได้กินกระเบิด ไปกินจุ๊บป้าบัวก็ได้
จะมาซาแล้ว
เออ
บ่ซ่าเด้มานี่
จ้าโพดมาหอดประตูมาขวัญผ้ากันฝ่าสดออกมาสั่น
อีฮอนล่ะ อีฮอนล่ะสดเอาสดเอา เพราะว่าเมื่อคืน
ไป
แบบเรื่องกิบหาย
เฮ้ยมาขึ้นปีนมาทุกคน
เห็นอยู่เห็นในคลิปอยู่อันนี้ปอดตั้งตา
เฮ้ยปะ
โอ้
ลง
ก็จนสั่น
บ่พักกันอาทิตย์จะใส่
หนา
มัน
ร้านขาคุณ
เอาน้ำแดงให้ลูกบอยผสมกับกาแฟ
เออ
ถึงบอกไงกิบอย่าไปจับเด้อหามันหามันเจ็บอย่าไปจับ
ไม่ไฟหูน้ำมันป่ะเด็
บ่
รู้เมิดบ่มีบ่รู้แต่กิบผู้เดียว
แค่หายไปเลยตี
นางแบบนี้นางอาบน้ำด้วย
บ่ นั่งบ่เชื่อเด้
เออ
ขนาดนั่งไห้นั่งก็ยังเอะใจอยู่นะว่าแกล้งข่อยบ่นี่แต่ว่าก็ไห้แล้วก็ถามหมู่ว่าตัวข่อยบ่นี่แต่ว่าก็ไห้อยู่ไห้ปอนตัวกูบ่นี่
อืม
ก็เลยจักสิลิโตแล้วจักสิหัวดีนะนั่งหูท่านอยู่แต่ว่าแบบ
อืม
แต่ว่านั่งสั่นเพราะนั่งบ่คิดว่า สิไปเฮ็ดให้ปอนจังซั่นนะ
ไม่ต้องเอาของมาให้พี่น้อง
ค่ะ
ครับพะนะ
ค่ะขอบคุณนะคะอุ้ยจักอันนี้บ่อันนี้มื้อคืนนี่ข่อย
อิหยัง
นี่ค่ะ
อันเลี้ยงมื้อคืน
เป็นหยัง
อีแม่นโทรมาตานพุ่น
เป็นหยังล่ะ
แม่ต้อยแม่ต้อยอันอีปอมันพารถลงรถอันใหญ่ส้นมันไปเบิ่งแน่ล่ะ
รู้แล้วบ่ได้เป็นย้อนไผย้อนไอ้แม่น
เออ
เพื่อนเขาไปหาไอ้แม่นปะ
บ่มี
จักแล้วมันก็สิเบิ่งอีหยังบ่ฮู้กัน
ที่มาเบอร์ยังไม่ได้บอกใครคนบอกแต่คนอยู่ในนี่
ก็แบบบอก
เออ
บอกแถวนั้นบอกไปหมดเลยเพราะยันเพิ่นตื่น
อืม
แต่ว่าฮันนี่ไอ้แม่นจะได้โทรไปบอกแม่ต่อยแม่ต่อยก็แล่นไปนำบัดนี้
เอา
อีแม่นเอาไว้เรื่องจริงมันวะ
บ่มันโทรมาบอกแม่อีหลีโดยตรงบ่ได้เว้าบ่ได้นัดอีหยังกัน
แต่ว่าไอ้แม่นบ่รู้เรื่องเด้
อืม
ก็เลยงง
ไอ้แม่นน่ะว่ามันความจริงกันวะนี่ไอ้โทรไปบอกแม่ต้อยมันวะ
แม่นน่ะแม่นโทรมาบอกเลยมันว่ามันเห็นไอ้กิ๊บอันไล่สดบ่
กระตอกแล้ว
เออ เห็นเขาไล่สดมันก็เลยโทรไปหาไอ้ต่อยว่าไปเบิ่ง
ไอ้ตองนั่นปิดบ่ทันเพราะไอ้ตองก็บ่คิดว่าเพิ่นจะโทรมาตอนนี้
เออ เออ
บัดนี้พอไอ้ตองกดปิดปุ๊บคือไอ้แม่นได้ยินแล้ว
เออ
คิดว่าเด้คิดว่าประมาณนั้น
อืม รถใหญ่
นั่นล่ะมัน
รถใหญ่ซ้นกันมาดิ
เออบัดมันก็เลยบัดแม่ต่อยก็ว่าตายแล้วบัดนี้เป็ดเก็บแห้งบ่ล่ะบัดจักแล้วได้ยินตั้งแต่ว่ารถใหญ่ซนว่าซั่น
บ่แต่พีคตอนหนึงคือแม่ต่อยนั่งอยู่หันแล้วบ่มีรถใหญ่ผ่านแต่เราก็เสือ
สลบนอนเอดเลดอยู่ว่าซั่น เออ
แล้วนั่งอยู่หันแล้วก็บ่มีรถใหญ่ผ่านแต่เราเสือไอ้แม่น
เว้ากันกับรถ
ก็เลยว่าเออ
บ่ว่าเว้ากันกับรถธรรมดาเอ้ารถใหญ่ทางไหนไปชนคือยังบ่มีรถผ่านก็ได้เว้ากันอยู่
เออก็นั่นล่ะ
บัดนี้โตเล็กกับไอ้นุ่นไปแม่นบ่
อืม
โอ้ยกลับบ้านกูเบิ่งบ่ได้เลยไอ้ปอนนั่นนอน
อาจจะบอ
บ่
นิ่งว่าซั่น
เพิ่นหยิบตาสิเด้เออ
เป็นไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะ
เป็นไหนเมื่อคืน
ก็ที่แรกก็แกล้งเนาะก็แบบว่าก็ร่วมหัวกันกับในหมู่นี่แหละก็เป็นว่าเป็นคลิปแกล้งก็แบบว่า เป็นคอนเทนต์ที่ว่าเฮ็ดจั่งใดนางจั่งสิให้
เออ
พยายามพากันคิดซอยกันแล้วว่าเฮ็ดแบบนี้นางบ่ให้ดอกเฮ็ดจั่งซี้นางบ่ให้ดอก เอาจั่งซี้ อันมันฮักเธอหลายจั่งซี้ก็เลยแบบว่าลองรถล้มเบิ่งทำท่ารถล้มเบิ่งก็จัดฉาก
เออเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์เนาะ
แม่นจัดฉากทำท่าเอารถแข่งไว้แล้วก็ทำท่าเอาน้ำแข็งไปสาเอาของไปสาไว้นำหมู่นั้นเอาน้ำมันเทมันมีกลิ่นเครื่องน้ำมันจักหน่อยจั่งซี้นะ
อืม
แล้วก็ผสมเลือดก็เอากาแฟกับสีผสมอาหารผสมบัดทีนี้สีผสมอาหารมันบ่เป็นสีแดงมันเป็นสีส้มก็เลยไปซื้อเฮลซ์บลูบอยซื้อกาแฟตืมอีกก็ไปเท ก็ไปนอนจัดฉากเอาเลือดเทใส่หัว
อืม มีดราม่าวะ
นี่ หาดราม่าหลายแรงก็เลยแบบว่า
เออว่าเพิ่นฟังแน่มันเป็นอัน
มันเป็นคอนเทนต์ลางคนเขาเจ้าก็ว่าเฮ้ยเล่นอิหยังแม่ตกใจจั่งซี้นะก็เลยว่าเอ้าแม่คือสิตกใจหนูก็แบบว่าเกริ่นไว้หัวคลิปแล้วว่านี่คือคลิปแกล้งเราก็จัดฉากจัดหยังให้เบิ่งแล้วในคลิปนั้นบางทีก็ลางคนก็แบบว่าแบบนี้ไม่สมควรทำนะอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้พวกดราม่าแม่นแต่ว่าคนที่เข้าใจเขาเจ้าก็ว่าไม่เห็นดราม่าตรงไหนเลยก็เขาทำที่คลิปแกล้งปกติอิหยังจั่งซี้นะมันก็เป็นแบ
เออ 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 เออมีหลายอย่างเนาะอืม อืม อืมคลิปแกล้งกันพี่น้องคลิปแกล้งกันธรรมดา
บน่ารักของคู่รักจั่งซี้นะพี่น้องค่ะก็หลายคนก็ดราม่าก็มีบ่ดราม่าก็มีคนที่เข้าใจเราก็หลาย
อืม อืม
นั่นล่ะ
เป็นคลิปที่เหมือนแสดงซื่อพี่น้องเหมือนเราแสดงบนเวทีนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเป็นคลิปที่ถ้าถามว่าจะรุนแรงบ่มันก็อาจจะรุนแรงแต่ว่าพี่น้องบ่ต้องดราม่าเป็นคลิปแค่แกล้งกันธรรมดา
เชื่อ แม่น แม่น เอากับ ช่วงที่ว่าถ่ายเห็นเลือดถ่ายเห็นอิหยังเราก็เบลอสีเดะเบลอให้มันเป็นขาวดำ
อืม เออเออเห็นอยู่เห็นในคลิปอยู่
เพราะว่าเวลาลงเรามันอั่น YouTube มันจะแจ้
อืม
งเตือนมันจะบ่ให้เรามันจะติดเหลืองเอาง่ายง่ายมันจะ
แม่นติดเหลืองบ่ได้เงิน
แม่นมันจะเปิดสร้างรายได้บ่ได้มันจะบ่ได้เงินก็เลย
อืม
เฮ็ดเป็นภาพขาวดำ <laughs> ก็เลยใส่เป็นภาพขาวดำนะคะก็เพื่อแบบว่าแต่บัดนั้นพี่น้องก็ยังดราม่าอยู่นะคะขนาดแบบว่า
เออประมาณนี้ครับผม
เราเว้าเล่นเว้าหัวเนี่ยเราก็เปิดคลิปเว้าเล่นเว้าหัวจั่งซี้ว่าเราสินัดกันแกล้งกันจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้องห้ามดราม่าเด้อเว้าในคลิปนั้นประมาณ3-4รอบแล้วล่ะคลิปนั้น
<laughs> เออ
ถืกดราม่าคือเก่าก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ
เออ จากใจน้องปอนนะครับผมนี่คือเป็นคลิปแกล้งเป็นงานวันเกิดของน้องกิฟครับผม
แม่ แม่นของกิฟ แม่นค่ะ
งานวันเกิดจริงๆคือวันนี้
มื้อนี้
มื้อนี้นะครับผมอาจจะมีหยังบ่มื้อนี้
ก็บ่รู้คือกันก็จะแบบว่าก็จะมีซ้อม
แต่สิบ่เซอร์ไพรส์แบบนั้น <laughs> มันจะบ่ตื่นแล้วบัดนี้บ่ตื่นแล้ว
บ่ เบิดแล้วมันเซาตื่นแล้ว มันระแวงตัวแล้วตอนนี้
เออเออ
ก็จะกินเบียร์กินเหล้าปกตินี่แหละ
เออกินน้ำชา
นิดๆน้ำชา
<laughs> จิบน้ำชาธรรมดา ถือโอกาสให้น้องปอนปิดคลิปให้เลยนะครับผมวันนี้
โอเค ค่ะ
ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานเบิร์ดสุภูสุคนนะครับพี่น้องอ้าวน้องปอนฝากด้วย
ค่ะก็ฝากนะคะห้ามดราม่านะคะคนที่เขามาเบิ่งที่หลังก็ห้ามดราม่าหรือพี่น้องหรือช่องน้องปอนกิฟชาแนลนะคะพี่น้องค่ะคลิปล่าสุดคลิปแกล้งน้องกิฟในงานวันเกิดเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานของเราสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เออ ครับผมให้กำลังแรงใจครับผมช่วงโควิดนะครับผมเอาคลิปนี้ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ดูคลิปจนจบคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สวัสดีครับ
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ